สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในช่อง KK House นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำชั้นวางของแบบง่ายๆนะครับ ที่ใช้งานได้จริงนะ แล้วก็แข็งแรง ทำง่ายๆใช้งานไว้ใช้งานในบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องตัดไม้ก่อนครับ อันนี้จะตัดเป็นฐานก่อนนะครับ ขนาด 44 คูณ 25 เซนนะครับ แล้วต่อไปเราจะตัดชั้นแต่ละชั้นที่เราจะใช้สำหรับวางของนะครับ ขนาด 25 เซน คูณ 28 เซนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเตรียมเสา2เสานะครับ ตัดเสาทั้ง2เสาให้ยาวได้1เมตรนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตัดเสาได้แล้วครับ 1 เมตร2ท่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปขัดกัน อันนี้ผมจะใช้เครื่องขัดนะ แต่ว่าถ้าทุกคนไม่มีเครื่องก็ลองใช้กระดาษทรายลูบๆออกก็ได้ แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนนะครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เตรียมวัตถุดิบ ได้ครบแล้วนะครับ ก็จะมีเสา2ท่อนนะครับ ยาว1เมตร แล้วก็มีฐาน ขนาด 25 เซน คูณ 44 เซนครับ 1 ท่อนนะครับ 1 แผ่น แล้วก็ขนาด 25 เซนคูณ 28 คูณ 28 เซน 4 แผ่นนะครับ เพื่อเป็นชั้นวาง ทั้งหมดก็จะมี 4 5 6 7 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาขัดกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมามาร์กจุดแล้วก็เจาะ นะ เราก็ได้ทำการเจาะ นำเรียบร้อยนะครับ เราค่อยมาประกอบ อีกทีนะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้เสาแล้วครับ ฐานเราพร้อมเสานะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ทำการยึดแผ่นเหล็กเข้าไปแบบนี้นะ ที่สองนะครับ เราก็จะทำสลับด้านกันนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ4ชั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ยึดเสร็จ ครบ4ชั้นแล้วนะครับ ก็มาดูใกล้กันนะครับ นี่ฮะ แข็งแรงนะครับ ทำไว้ใช้งานเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ส่วนการลงสี แล้วแต่ชอบเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนจะลงสีแบบไหนลงสีธรรมชาติเคลือบแลกเกอร์ยูริเทนหรือว่าจะเป็น สีเคลือบอย่างอื่นได้หมดครับทาได้หรือพ่นก็ได้นะครับ แต่ของผมเดี๋ยวผมจะลงยูริเทนนะครับทายูริเทนนะฮะ ถ้าเราอยากได้ความที่ละเอียดหน่อยเราก็ลงรองพื้นก่อนแล้วก็ขัดทิ้งสัก 2-3 รอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงสีกันนะครับ หลังจากที่เราลงสีแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่ม ความเข้มขึ้นก็จะเห็นลายไม้ชัดขึ้นนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยฮะ รอ ทิ้งไว้สัก 1-2 ชั่วโมงก็ใช้งานได้แล้วครับ ให้มันแห้งสนิทแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ได้เก็บความรู้อะไร ต่างๆก็ต้องขอบคุณด้วย แต่ว่าถ้าใครมีเรื่อง แนะนำหรือว่าติชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะหา อะไรมาทำให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ต้องขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในช่อง KK House หรรษานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ